สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
เจียงอี้กลับไปฉลองงานอภิเษกด้วยความผิดหวัง หยินหรูปิงและจ้านเทียนเหลยเองก็ถูกนำไปยังโต๊ะทองคำขนาดใหญ่แล้ว หยินรั่วปิงดูไม่ได้มีความสุขนักแต่นางดูเป็นภรรยาที่ซื่อสัตย์ สิ่งนี้มันทำให้เจียงอี้ยิ่งรู้สึกแย่มากขึ้น ตอนแรกเขามายังหุบเขาเสียงศักดิ์สิทธิ์ด้วยความตื่นเต้นและยังจินตนาการว่าจะได้พบจักรพรรดิยินเพื่อคิดว่าจะดึงถังเสวี่ยและถังเยียนออกมาจากสถานการณ์นี้อย่างไร แต่ตอนนี้ไม่เพียงแต่เขาจะล้มเหลวในการพบจักรพรรดิยินเท่านั้น แต่เขายังต้องมองดูเหตุการณ์ที่ทำให้เขาไม่สงบนิ่งอีกด้วย สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกเหมือนนั่งอยู่บนเข็มตลอดพิธีการนี้และไม่สามารถรอจนจบพิธีได้ ผู้อาวุโสตระกูลเฉินและตระกูลอื่นๆต่างพากันออกมาสังสรรค์กับถังหมิง อย่างไรก็ตามแต่เจียงอี้นั่งอยู่ด้านหลังถังหมิงราวกับท่อนไม้โดยไม่สนใจแม้แต่จะลุกขึ้นยืน เมื่อเห็นว่าเจียงอี้ไม่สบอารมณ์นัก ถังหมิงก็ไม่ได้ตักเตือนเขาแต่เขาบอกผู้บัญชาการคนอื่นๆของตระกูลถังว่าอย่ายืนขึ้นและไม่ดื่มสุราด้วยเพื่อที่เจียงอี้จะได้ไม่ดูโดดเด่นเกิดอะไรขึ้นอีซานเมื่อได้โอกาส ถังหมิงก็ส่งข้อความเสียงหาเจียงอี้เขายิ้มอย่างขมขื่นและส่ายหัวขณะที่ตอบว่าเปล่าหรอกพี่หมิงไม่ต้องสนใจข้าหรอกถังหมิงเหลือบไปเห็นหยินรั่วปิงจากระยะไกล ดูเหมือนว่าเขาจะคาดเดาบางสิ่งได้ขณะที่ตบบ่าเจียงอี้และส่งข้อความเสียงปลอบโยนเขาอีกครั้งน้องข้าปล่อยมันไปเถอะเก้าตระกูลจักรพรรดิมีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวดอย่างยิ่งท่านจะไม่มีความสุขเอา ทำแผลเสียก่อนที่จะปล่อยให้มันเปื่อยเน่าด้านนอกนั่นมีผืนป่าทั้งหลายคอยเจ้าอยู่แล้วเจียงอี้อีฉานและหยินรั่วปิงตกอยู่ในความสัมพันธ์ที่ยุ่งเหยิงจนเรื่องราวของพวกเขาแพร่ไปทั่วทวีป ไม่แปลกใจเลยที่ถังหมิงจะรู้ว่าเจียงอี้ไม่พอใจสิ่งใด ความจริงที่จักรพรรดิยินยอมรับข้อเสนอของจ้านเทียนเหลยนั้นก็แสดงให้เห็นว่าเขาไม่ต้องการให้หยินรั่วปิงยึดติดกับเจียงอี้ด้วยเช่นกัน ข้าเข้าใจแล้ว เจียงอี้ยักหน้าสีหน้าของเขาสงบลงอีกครั้งเขาไม่อยากนึกถึงเรื่องต่างๆอีกต่อไปก่อนจะนิ่งเงียบไปชั่วขณะและรอให้พิธีอภิเษกเริ่มขึ้น ฉากนี้ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมากเนื่องจากการปรากฏตัวของจ้านเทียนเหลยและยินรั่วปิงผู้อาวุโสมากมายต่างเข้าไปแสดงความยินดีกับพวกเขาหลายคนยังเข้าหาถังหมิงเพื่อพยายามสร้างสัมพันธ์ที่ดีด้วยเช่นกัน เสียงพูดคุยและเสียงหัวเราะต่างดังก้องไปทั่ว ในพื้นที่ตรงกลางขนาดใหญ่มีการแสดงเต้นระบำและการแสดงดนตรี ซึ่งวันนี้อากาศก็สดชื่นเช่นกัน มีลมพัดเคล้าเบาๆซึ่งมันกลายเป็นพิธีที่น่าชื่นมื่นนัก หนึ่งชั่วยามต่อมาเจ้าสาวและเจ้าบ่าวก็ปรากฏขึ้นในที่สุด นายน้อยผู้ยิ่งใหญ่ของตระกูลเฉินรู้ว่าจ้านเทียนเหลยและหยินรั่วปิงอยู่ที่นี่ เขารู้สึกภูมิใจตัวเองยิ่งนัก และมันแสดงออกมาจากใบหน้าที่แดงก่ำและสดใสของเขา เจ้าสาวนั้นเป็นหญิงจากตระกูลหยิน นางจึงดูแลตัวเองเป็นอย่างดีอยู่แล้ว อย่างไรก็ตามนางก็ไม่ได้ดูดีไปกว่าหยินรั่วปิง สิ่งต่างๆเช่นความสุขุมนั้นไม่สามารถสร้างขึ้นได้ในค่ำคืนหรือ2 วัน มันเป็นเรื่องของธรรมชาติบางทีมันอาจใช้เวลาสร้างความสุขุมเป็นปีเลยก็ได้ การเฉลิมฉลองอยู่ในช่วงสนุกสนาน นายน้อยตระกูลเฉินมีสัมพันธ์ที่ดีทีเดียว เขาค่อนข้างมีพรสวรรค์ทีเดียวเมื่ออายุได้เพียง 28 ปี เขาก็เป็นขอบเขตเทียนจุนขั้นสูงสุดแล้ว แม้ว่าจะเป็นเพียงยอดฝีมือ3ดาวในแง่ทักษะ แต่เจียงอี้ได้ยินมาว่าเขามีพรสวรรค์ในด้านการร้องรำและขับเพลง จักรพรรดิยินเองก็ได้ถ่ายทอดวิชาของเขาให้นายน้อยผู้นี้เพื่อที่เขาจะได้ทะลวงทักษะเสียงสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ขั้นที่สอง เจียงอี้คาดว่าแม้แต่ยอดฝีมือ4หรือ5ดาวก็ไม่สามารถต้านทักษะนี้ได้ ชายผู้นี้กำลังไปสู่การเป็นจักรพรรดิยินรุ่นสองได้เป็นอย่างดี ความประทับใจของเจียงอี้ที่มีต่อนายน้อยเฉินผู้นี้ค่อนข้างดี อาจเป็นเพราะชายผู้นี้ชอบในเรื่องการขับเพลงและการร่ายรำมาหลายปี ทำให้เขาดูมีความอ่อนโยนเขาสุภาพกับทุกคนที่พูดคุยด้วยและมีมารยาทที่ดี มันทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจมาก อย่างไรก็ตาม เนื่องจากวิธีที่จักรพรรดิยินปฏิบัติต่อเขา เจียงอี้จึงไม่มีแรงจูงใจที่จะผูกมิตรกับนายน้อยผู้นี้ เมื่อจักรพรรดิยินปฏิเสธที่จะช่วยเขา เช่นนั้นเจียงอี้ก็ไม่เห็นความหมายใดที่ต้องสร้างสัมพันธ์กับตระกูลเฉิน วันอภิเษกกำลังจะเริ่มขึ้นหัวหน้าตระกูลเฉินและผู้อาวุโสที่มีอำนาจอีกคนหนึ่งยืนขึ้นเพื่อเป็นเจ้าภาพในพิธีนี้ เมื่อพวกเขาเสร็จสิ้นพิธีการแล้ว จากนั้นก็ถึงเวลาที่แขกจะมอบของขวัญให้ทีละชิ้น แต่ละตระกูลได้เตรียมของขวัญล้ำค่ามามากมาย แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้สนใจในการแสดงความเคารพต่อจักรพรรดิยิน แต่พวกเขาก็รู้ว่าจะต้องเคารพตระกูลหยิน ของขวัญมากมายนั้นได้สร้างความตื่นตาให้เจียงอี้มาก แม้แต่ของที่แย่ที่สุดยังเป็นสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์แฝงเลยมีสมบัติเชื่อมดวงจิตแปลกๆของแปลกๆสมุนไพรและอื่นๆอีกมากมายส่วนของขวัญจากตระกูลถังนั้นได้เตรียมไว้นานแล้วมันเป็นป้ายทองคำขาวและเกราะหลากสี ป้ายคำสั่งทองคำขาวเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่จะทำให้คนผู้นั้นได้นั่งเรือลิขิตสวรรค์โดยไม่มีค่าใช้จ่าย นอกจากนี้ยังสามารถเข้าไปยังห้องฝึกฝนลับด้วยราคาครึ่งเดียว ป้ายทองคำขาวเพียงสิ่งเดียวก็มีมูลค่าหลายพันล้านศิลาสวรรค์แล้ว พี่ห้าข้าขอให้เจ้าได้สุขใจในการแต่งงานนี้นะ ในที่สุดหยินรั่วปิงก็พูดขึ้นหลายคนหันไปมองนาง ทั้งสถานที่นั้นเงียบสงัดขึ้นในทันทีขณะที่พวกเขาพยายามมองว่าของขวัญของหยินรั่วปิงคือสิ่งใด หยินรั่วปิงหยิบขวดหยกออกมาแล้วยื่นให้สาวใช้ข้างๆนาง พี่ห้า รั่วปิงไม่มีของมีค่าที่จะมอบให้เป็นของขวัญสำหรับงานแต่งของเจ้า ข้าขอมอบน้ำอมฤตนี้ให้เจ้าซึ่งข้าเพิ่งจะได้มันมาไม่นานมานี้ น้ำอมฤตนี้หลายหลายคนสูดหายใจเข้าลึกๆนี่เป็นสมบัติล้ำค่ามากเพียงหยดเดียวก็มีค่าเท่ากับศิลาสวรรค์หลายพันล้านก้อนแล้ว ในตลาดมืดน้ำอมฤตตนราคาสูงมากเป็นเพราะว่าน้ำอมฤตเป็นหนึ่งในห้าสมบัติการคงความเยาว์วัยที่ดี บรรดาสตรีทุกคนต่างโหยหามันว่ากันว่าเพียงหยดเดียวก็สามารถรักษาความอ่อนเยาว์ได้อย่างน้อย30 ปี น้ำอมฤตขวดนี้ที่หยินรั่วปิงมอบให้ลูกพี่ลูกน้องของนางนั้นจะราคาเท่าใดกัน ขอบคุณน้องก้าวยิ่งนักนี่คือของขวัญที่ดีที่สุดที่ข้าได้รับมาเลย เจ้าสาวยิ้มกว้างออกมาทันทีนางเป็นหญิงสาวตระกูลหยินแต่ก็ยังมีสถานะที่ห่างกับหยินรั่วปิงมากเมื่อเทียบกับหยินรั่วปิงแล้ว ปกตินางไม่มีสิทธิได้ของเช่นนี้เลย ฮ่าฮ่าจ้านเทียนเหลยที่นั่งข้างๆหยินรั่วปิงก็ลุกขึ้นหัวเราะทันที รั่วปิงให้ของขวัญล้ำค่าแก่เจ้า แน่นอนว่าเทียนเหลยก็ไม่แพ้กัน นายน้อยเฉินเมื่อปีก่อน ข้าได้เดินทางไปยังซากโบราณของจักรพรรดิผันมา ข้าเองก็ไม่ได้เหมาะกับมันนักดังนั้นข้าจะขอมอบให้นายน้อยเฉินแทน แหวนในมือของจ้านเทียนเหลยสว่างขึ้นมา มีพินโบราณปรากฏขึ้นในมือของเขา พินโบราณนี้มีลวดลายลึกลับอยู่ด้านบนซึ่งกลิ่นอายของมันน่าสะพรึงยิ่งนัก เมื่อมองเพียงครั้งเดียวผู้คนก็บอกได้เลยว่ามันไม่ใช่สิ่งประดิษฐ์ธรรมดา นายน้อยเฉินยิ้มออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ เขาละสายตาจากพินนี้ไม่ได้เลยเมื่อเขาเห็นคำว่าผานเขียนไว้บนพิน ร่างของเขาก็แข็งทื่อไปหมดและพูดขึ้นอย่างตกใจ นี่คือพินโบราณที่จักรพรรดิผานใช้หรือไม่ นายน้อยเทียนเหลยของสิ่งนี้ล้ำค่าเกินไปข้าไม่สามารถรับมันไว้ได้หรอกพิณโบราณของจักรพรรดิผานหลายคนพยายามแอบมองพิณนั้น จักรพรรดิผานเป็นยอดฝีมือที่แข็งแกร่งในสมัยโบราณซึ่งเลื่องชื่อพอๆกับเทพแห่งเพลิงแม้ว่าทักษะที่มีชื่อเสียงของจักรพรรดิผานจะไม่ใช่ทักษะเสียงสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ แต่พิณโบราณที่เป็นของเขาย่อมเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่อย่างไม่ต้องสงสัย 555 จ้านเทียนเหลยโบกมืออย่างไม่เป็นทางการและผลักพิณโบราณไปทางนายน้อยเฉินเขาพูดด้วยรอยยิ้มว่า ดาบอันล้ำค่าย่อมเป็นของผู้ที่คู่ควร ข้าไม่ได้เก่งด้านการขับเพลงหรือการร่ายรำใด พิณโบราณของจักรพรรดิผานจะไร้ประโยชน์เมื่ออยู่กับข้า มันเพียงแต่จะจับฝุ่นไปเท่านั้น ข้าได้ยินมาว่านายน้อยเฉินเก่งกาจทั้งด้านขับเพลงและการร่ายรำ หากคิดว่าของชิ้นนี้ล้ำค่าเกินไป เช่นนั้นก็มอบบางสิ่งให้ข้าก็ได้ ข้าขอเป็นการบรรเลงเพลงโดยใช้พิณโบราณนั้นในตอนนี้ได้หรือไม่ ก็ได้ หลายคนต่างปรบมือจ้านเทียนเหลยมอบของล้ำค่านี้ให้อย่างไม่ลังเล ในครั้งนี้จ้านเทียนเหลยได้แสดงความเคารพต่อจักรพรรดิยินเป็นอย่างยิ่ง หรือแม้ว่าเขาจะไม่ได้นำของขวัญมาให้ แต่ทุกคนก็มั่นใจว่าตระกูลเฉินก็รู้สึกซาบซึ้งมากแล้วที่เขาปรากฏตัวขึ้นในวันนี้ ความจริงที่ว่าเขาเต็มใจจะมอบของล้ำค่าให้นายน้อยเฉินนั้นก็แสดงให้เห็นแล้วว่าเขาจะใหญ่เพียงใด ตระกูลจ้านไม่ธรรมดาจริงๆเช่นนั้นข้าจะบรรเลงเพลงให้เจ้าฟังเอง เสียงผู้สูงอายุดังขึ้นท่ามกลางฝูงชน เสียงของเขาเหมือนมีพลังลึกลับบางอย่าง เมื่อได้ยินมันดวงจิตของทุกคนก็สงบนิ่งลงอย่างเห็นได้ชัดจักรพรรดิยิน ดวงตาของเจียงอี้สว่างขึ้นหลายหลายคนลุกขึ้นมาและรีบมุ่งหน้าไปยังทิศตะวันออกเพื่อทักทายเขา คนส่วนใหญ่ต่างตื่นเต้นมากจักรพรรดิยินจะเล่นเพลงให้พวกเขาฟังหรือ นี่เป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับพวกเขาส่วนใหญ่ หากพวกเขาสามารถเข้าถึงบางสิ่งได้เพียงน้อยนิด มันหมายความว่านั่นจะเป็นประโยชน์ต่อพวกเขามาก จักรพรรดิยินพูดขึ้นอีกครั้งซึ่งทำให้ผู้คนใจเต้นรัวจนตัวสั่น ข้าเข้าสู่สันโดษมาหลายสิบปีเพื่อตั้งใจศึกษาการขับเพลงและการร่ายรำ ในเวลานั้นข้าได้แต่งท่วงทำนองขึ้นมา มันไม่ใช่ทำนองศักดิ์สิทธิ์อะไร แต่ก็เป็นผลจากการศึกษาหลายปีของข้า เมื่อใช้ร่วมกับทักษะเสียงสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์ของข้า พวกเจ้าอาจเข้าถึงบางสิ่งได้แม้เพียงหนึ่งหรือสองสิ่ง หากเป็นเช่นนั้นก็ถือว่าเรามีชะตาต้องกัน ในอนาคต เจ้าจะได้รับเชิญให้เข้าออกหุบเขาเสียงศักดิ์สิทธิ์ของข้าได้อย่างอิสระ
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ